การเรียนรู้ที่สำคัญก็คือเวลาของเรากับลูกนะคะ เวลาที่เล่นด้วยกัน เวลาที่พูดคุยกันนะคะ เล่นสนุกด้วยกัน สิ่งแรกๆของการเล่นในกรณีที่น้องเพิ่งสบตา ยังไม่มีคำศัพท์มากนักนะคะ การเล่นกับตัวเราเนี่ย กับตัวเรา กับคนนะคะ เราคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่เพื่อนเล่นอย่างเงี้ย เล่นกับตัว ตัวและตัวนะคะ เล่นถึงเนื้อถึงตัวเล่นด้วยกัน เราอาจจะยังไม่มีของเล่นก็ได้นะ แต่การเล่นถึงถึงเนื้อถึงตัวนี่คือการที่จะทำให้เขาสนใจเรา การที่จะทำให้เขาจดจ่อกับเราได้ การที่จะทำให้น้องสบตาเราได้ การที่จะทำให้น้องสนใจที่จะโต้ตอบกับเรา สนใจมองเรา สนใจดูท่าที ดูท่าทาง เลียนแบบเรานะคะ น้องมีสมาธิเมื่อไหร่ น้องจะเริ่มต้นสังเกตสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สังเกตสิ่งแวดล้อม เริ่มต้นเลียนแบบและพูดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาตัวเราเข้าไปเล่นกับน้องเยอะๆ มีเวลาเล่นด้วยกันสนุกสนานนะคะ ช่วงแรกของการเล่นอยากให้เป็นการเล่นกับตัวเรามากกว่าของเล่นนะคะ ของเล่นอ่ะถ้าสมมติว่าหนึ่ง คือยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะงง คือยังไงเล่นกับตัวเรา ถ้าเล่นกับตัวเรานะคะ เล่นจักรจีเล่นวิ่งไล่จับ เล่นเอ่อกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนะคะ เล่นจ้าเอ๋กันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือการเล่นถึงเนื้อถึงตัว เล่นกับตัวเรานะคะ คราวนี้สัดส่วนตรงนี้นะคะ ครูแหม่มอยากให้การเล่นกับตัวเราเนี่ยสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิ่งเล่น เล่นไล่จับ ไปเล่นสนามเด็กเล่น ก็ยังมีแม่อยู่ในสายตานะคะ เล่นชิงช้าก็มีแม่ช่วยแกว่งอยู่ด้านหน้าคุยกัน เอาอีกไหม พร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยคือมีเราอยู่ในการเล่นสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ใช้สัดส่วนเป็นของเล่นนะคะ ของเล่นชิ้น เอ่อ ตัวต่อ เอ่อ ตัวบล็อกวางหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกบอลนะคะ ที่เราเล่นร่วมด้วย คุยกันไปเล่นกันไป สลับกันเล่นไปนะคะ จะเป็น จะทำให้น้องมีสมาธิได้ดีมากขึ้น แล้วก็การเล่นจะสนุกมากขึ้นนะ
Okay, okay, okay.